ฉันดูหนูดี สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้น้องหนูดีมาเล่น Roblox อีกแล้ว ชื่อแบบว่า Cook Burger ค่ะ จะเป็นยังไงไปดูกัน เชิญดูหนูดี พอเข้ามาใน map หน้าปกก็จะเป็นอย่างนี้เลยค่ะ Cook Burger นะคะ กด play และเราก็จะเป็นคนอย่างนี้ โอ้โหทำไมร้านอาหารเราเล็กขนาดเนี้ยเธอทำไมร้านอาหารเราเล็กขนาดเนี้ย เธอ ไม่รู้เหมือนกันแหละ มีเฟรนช์ฟรายเน่าด้วยอะทุกคน มีเฟรนช์ฟรายดำด้วยอะแต่ว่าทุกคนในความพิเศษของที่เนี่ย ในแบบเนี้ยทุกคนว่าเป็นยังไงคะ เห็นรูสีดำๆอันนี้ไหมคะ มีชีสอยู่ข้างหน้าเราสามารถเป็นหนูได้ค่ะทุกคน เราก็สามารถเป็นหนูได้ เดี๋ยวเราไปหาวิธีเป็นหนูให้เราไปตรงที่เป็นตรงนี้เลยค่ะ ตรงสุดท้ายตรงนี้ที่ข้างอยู่ข้างๆกับซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ ตรงข้ามเลยค่ะ และให้เข้าไปนะคะ เจอท่อแล้วค่ะ แป๊บนึงเอาอันนี้ออกก่อน เข้าไปนะคะ เข้าไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ เอ้า มันไม่มีรูให้ข้ามไปอะมันไม่มีรูให้ข้ามไปนะคะ ทุกคนต้องทำยังไงเนี่ยทำไงถึงจะมีไอ้บันไดต่อราวให้ข้ามไปได้ทุกคน เพราะว่าเราจะต้องไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อที่จะมีเนี่ย เราจะต้องไปเอายาตรงนู้นน่ะทำยังไงทุกคน คืออ๋อ มีกับดักหนูด้วย หรือว่าจะต้องทำอะไรพิเศษหรือเปล่า น้องดีก็ไม่ค่อยแน่ใจเหมือนกันนะคะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ยังแบบกระโดดได้ไหมตุย เอาเป็นว่าเราทำเฟรนช์ฟรายก่อนนะคะ ทุกคน มีคนสั่งเฟรนช์ฟรายไหมคะ ไม่มีเอาแล้วลีจะกดจานก่อนนะคะทำไมมึงทุกคนเห็นว่าเมื่อกี้มันกระเด้งมาเลยค่ะกดหยิบมาก่อนพลิกพลิกด้านพลิกโอเควางลง เอาเฟรนช์ฟรายดำให้เขาดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เราอ่ะจะต้องสั่งเฟรนช์ฟรายใหม่ค่ะ คุณลูกค้า คุณลูกค้าเอาเฟรนช์ฟรายดำไปก่อนนะคะเฟรนช์ฟรายดำทานให้อร่อยนะคะ อย่าลืมจ่ายตังค์ด้วยค่ะ เอ้าทำไมอะคะมันเป็นเฟรนช์ฟรายสุดพิเศษเลยนะคะทุกคน มันเฟรนช์ฟรายสุดพิเศษ แล้วทำไมคุณไม่จ่ายตังค์ให้เนี่ยทำไมคุณไม่จ่ายตังค์ให้ คุณโดนแน่นอนเลย เพราะว่าคุณไม่จ่ายตังค์ให้อะทำไมไม่จ่ายตังค์ให้ รู้ไหมน้องดีจะทำโทษไงเฮงลงถังขยะเลย โอเค แล้วทำไมถึงมีคนที่เป็นหนูได้ด้วยทุกคนเขาทำยังไงถึงเว้ยมีหนูหนูเจ้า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 หนู เราต้องเก็บหนูไว้ก่อน เฮ้ยจับหนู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  ได้แล้วได้หนูมาแล้ว เราจะต้องทำการทิ้งหนูนะคะ บ๊ายบายจ้ะ ไอ้หนูตัวนี้ เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว ได้แล้วจับได้แล้วค่ะบ๊ายบายนะคะ คุณหนู เอ้าไม่ได้ มันซุ่มซ่ามเหลือ โอเคเรียบร้อยค่ะทำไมไม่เข้าตรงนั้น เดี๋ยวเราจะทำการทิ้งเจ้าหนูตัวนี้นะคะ โอเคเรียบร้อยค่ะ เราลองเข้าไปดูดูสิทำไมมีคนเป็นหนูได้ทุกคน ลองไปเข้าไปดูอีกทีหน่อยสิ ชวบผ่านไปอย่างนั้น จริงๆเขาไม่ให้สอดอย่างนี้นะคะ แต่น้องรีไม่เอา จะเอาแบบคู่ๆกระโดดไปเลย เข้ามาแล้ว มันไม่ได้ทุกคน ทำไมอ่ะ เดี๋ยวดูก่อน มันจะต้องมีอะไรนะ มีคนหวังกับดักหนูแล้ว <coughs> มันมีปุ่มลับไหมอ่ะ กับดักหนูเอาไปทิ้งดีกว่า ทุกคนเนี่ยน้องอดีจะมีอะไรบอกนะคะ ว่า ทุกคนการเป็นหนูนี่มันยากจริงๆงั้นน้องดีจะเสี่ยงชีวิตนะคะ <laughs> นี่คือชีวิตที่ตลกที่สุดในโลก ติวติวโอ้โหมันไกลเกินอ่ะ ติวติวติว ไม่ได้นะคะทุกคนเดี๋ยว ดูทีสิ เอากับดักหนูมาวางไว้ดีกว่า เจอหนูแล้วจะได้ทำกับดักหนูใส่ โอ้ย ทุกคนเคยเห็น ทุกคนเคยเล่นแบบนี้ไหมคะถ้าใครเคยเล่นแบบนี้บอกน้องดีหน่อยว่าทำยังไงถึงเป็นหนูได้พี่หนูบอกมานะว่าทำอย่างนี้ถึงจะเป็นหนูได้นะคะแต่ว่า มันไม่มีไอ้ท่อตรงนี้เดี๋ยวน้องลีจะลองวางกับดักนะคะ กับดักหนูตรงไหนดี ตรงนี้ก็แล้วกัน มันต้องหันด้าน ชึบวางไว้ก่อนนะคะ เนี่ยแหละค่ะวางกับดักหนูไว้ตรงนี้ ทุกคนเราซื้อกับดักหนูไว้ยังไงงั้นน้องดีอ่ะจะแกล้งคุณลูกค้าจะทำอาหารไม่ดีใส่คุณลูกค้านะคะคลิปเนี้ย เฮ้ยมีคนเกิดมาแล้ววิ่งดูน่ากลัวจัง เฮ้ยเขาจับอะไรมาอ๋อ เดี๋ยวน้องดีจะซื้ออันนี้ก่อนนะคะ เหมือนว่ามันไม่ค่อยมีแล้ว แฮมกับชีสก็แล้วกันนะคะ เดี๋ยวออเดอร์แฮมกับชีส แล้วก็ออเดอร์ โอ้ย อ่ะ เออตรงนี้มันมีขนมปังเยอะจังเลยเนี่ยทำไมขนมปังอยู่ตรงเนี้ยเฮ้ย มีหนู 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 มี อุ้ยมันเข้าไปในท่อก่อนนะทุกคนไม่เป็นไร ลากออกมานะคะชีสกับแฮม เรียบร้อย ไปต่อ น้องเขาไปไหนอะ่ะ เดี๋ยวน้องดีจะเอาสั่งอันนี้ต่อนะคะ รอแป๊บนึงค่ะ โอ๊ย ปิดก่อน ออเดอร์เฟรนช์ฟรายนะคะ ออเดอร์ <coughs> เดี๋ยวเก็บของไว้ตรงนี้ก่อน เฟรนช์ฟรายมาส่งแล้วครับเฟรนช์ฟรายมาส่งแล้วครับ กรุณารอสักครู่ครับ กรุณารอสักครู่ครับ ครั้งก่อนที่น้องหนูดีเนี่ย มาเล่นนะคะ ก่อนที่จะอัดเนี่ยน้องหนูดีเล่นนะคะ ข้างหลังเนี่ยมันเลอะเละเทะไปหมดเลยค่ะทุกคน อ้าอย่าเข้าไปอ่ะอยากรู้ว่าไปไหนอ่ะ บ๊ายบาย มีแฮมเบอร์เกอร์ที่โดนรถทับด้วย น้องนี้จะเอาไปให้หนูกินนะคะ เขาเอาเฟรนช์ฟรายมาให้สองอันเลย เอ้า เอาหลุดได้ไง เอ้า มีคนเอาออกเชือบ เราก็จะเก็บไว้ในโอ้โหทำไมมึง เฮ้ย มีเป็ดด้วย เอ้ย มีนกด้วย มีนกด้วยทุกคน อย่างฮาไม่น่าละทำไมอันนี้น้อย เฮ้ย เจ้าหนูเจ้าหนู ไม่ได้ไม่ทันไม่ทันไม่ทันออเดอร์เฟรนช์ฟรายเลยเจ้าหนูเจ้าหนูเจ้าหนู อุ้ยไม่ทัน หนูมันจะออกมาอีกแน่นอนเลย เดี๋ยวเราจะต้องเตรียมกับดักนะคะ ออเดอร์แล้วค่ะ เอาอันนี้ไปย่างเกรียมก่อน นี่เราสะอาดขึ้นเยอะเลย แต่ว่าข้างนอกแบบเละเทะมากเลยเลอะเทะ โอ้ย อ้าย โอ้ย เปิดกล่องก่อน นี่ ได้มา ได้เฟรนช์ฟรายมาแล้วค่ะ ทำการเปิดตู้เย็นนะคะ แล้วก็ใส่เฟรนช์ฟรายไว้เยอะๆค่ะ ในตู้เย็นนะคะ ตุนไว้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 ทำไมไม่ใส่อีกตู้หนึ่งคะ อีกตู้หนึ่งคือเป็นที่ของแฮมกับชีสค่ะ ทำไมเฟรนช์ฟรายน้องดีสงสัยทำไมเฟรนช์ฟรายมันมาเป็นก้อนอย่างเงี้ยทำไมมันไม่มาแบบทีละชิ้นทีละชิ้นให้มันเหมือนความสมจริงขึ้น สมจริงขึ้นเอ้าทำไมอันนี้หล่นมาได้ไง น้องดีจะตุนไว้เยอะๆเลยค่ะ ตุ้ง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  เดี๋ยวออเดอร์เฟรนช์ฟรายให้มันเยอะๆหน่อยค่ะ เพราะว่าเฟรนช์ฟรายมันไม่ค่อยมี และน้องดีจะทอดเฟรนช์ฟรายให้มันเป็นสีดำแล้วใส่ให้คนละขานะคะ แกล้งคนละขา น้องดีเนี่ย น้องดีจะสลับกันนะคะออเดอร์เฟรนช์ฟรายดีกับไม่ดีนะคะ มารับพัสดุมาส่งแล้ว ค่อยๆเก็บ อ่ะ ร้อยนะคะ ทุกคนเราจะต้อง ใส่อันนี้เอาอันนี้เข้าไปก่อนนะคะ แล้วก็ทำการเปิดนะคะ โอเค เราก็หยิบเฟรนช์ฟรายมาชิ้นหนึ่งนะคะ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เอามาทอดแล้วก็ต้องไว้ ต้องเก็บให้มันแบบสวยๆ ต้องใส่ตุนไว้ตรงนี้เยอะๆนะคะ เพราะน้องดีชอบทำอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยเอากล่องทิ้งนะคะ เพราะว่าสามารถได้ตังค์1 บาทพี่หนูบอกมา อ้ายตกได้ไงอะ งั้นฉันกินเองก็ได้ โอ๊ยโดนคนจับ น้องลีไม่ไหวแล้ว คลิปนี้น้องลีขอไปก่อนเนี่ย โอ๊ยช่วยด้วยคือตาย สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบก่อนนะคะ สนุกจริงๆบาย ไว้รอบหน้าน้องหนูดีอ่ะจะเป็นหมูให้ดูเลย มี EP 2นะ